โอ้ย
เด็กๆค่ะ เรามาเรียนกันต่อเนาะลูกเนาะโอเคไหมคะ เปิดหน้าเดิมของตัวเองเลยค่ะหน้าเมื่อกี้เลยค่ะที่สอนค้างไว้นะคะที่พ่อสอนค้างไว้นะ
เคครับ เปิดไว้ค้างไว้เลยเนี่ยค่ะดู
โอเค
มันไม่เก่งจังเลย
ค่ะ
แล้วค่ะ อยาก ฟ้านี่
เจอหน้านี้แบบอ้อมไหมลูก
เหรอ
เรามาทำต่อเลยเนาะ
อ้ามขานี่ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเด็กๆเด็กๆฟังครูอ้อมก่อนลูกเมื่อกี้นะคะเราทำอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะคือเครื่องหมายบวกนะคะต่อมา
เออเรียนเด้อ
เราจะมาทำอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะคือเครื่องหมาย ลบนะคะ
ลบ
เรามาทำกันดีกว่านะคะ
ป๋าก็แต่ยิ่งใหญ่ป้ารีบป้าอยู่ไปเก็บตามพื้นไป
อะไรเอ่ยเด็กๆเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะพี่หนูเป็นบ้าค่ะ
เด็กๆคะพร้อมยังลูก
ทำไปแล้วหนูไม่ทำหนูไม่ทำไม่ได้ ทำ
มาค่ะ กัปตันสองไม่นั่งหรอคะลูกคุณกัปตันสองจะไปไหนคะ
จะ
กับจะสอบไปไหนจริงเหรอ
เรามาทำกันนะคะลูกมาเรามาทำกันลูก18 ลบ 10 เด็กๆคะ
อ้าบอกบ่าไม่ทำนี้ค่ะลูก
ถ้าเครื่องหมายลบเอาเลขน้อยไว้ที่ไหนคะเลขน้อยไว้ในใจแล้วกำมือขึ้นมา นับต่อให้ถึงเลขมากคำตอบอยู่ที่นิ้วใช่ไหมคะ
แล้ว
เรามาทำกันเลยค่ะข้อแรกนะคะ18 ลบ 10เด็กๆคะ 18 ลบ 10
กินสมูทตี้ปั่นแบบนี้
เร็ว
เอาอะไรไว้ในใจคะ
ไม่เรียนใช่ไหม
สิบ
10ค่ะ
เก่งมากค่ะ 18 ลบ
โอ้
10เอา10ไว้ในใจเลยค่ะ
โอ้ยมันตกหัวมันตกข้างๆโอ้ยไอ้แม่
ไม่ได้ทำแม่
เอา 10ไว้ในใจแล้วกำมือขึ้นมาเลยค่ะกำมือขึ้นมายางสองมือเลยนะกำมือขึ้นมา10แล้ว10แล้วไปอะไรคะ11
10แล้ว
เอ็ด
12
12
13
สิบ
13
14
14
15
14
5
16
6
6
17
11
18
10
8
นับเกิน18ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะ
คร
คำตัอบอยู่ที่นิ้วเด็กๆนับสิคะว่าได้กี่นิ้ว1
บ
2 3
หนึ่งสองสาม
4 5 6
สี่ ห้า
7 8ได้กี่นิ้วคะ
8
ได้กี่นิ้วคะ
ค่ะ
แปดครับ
ได้8นิ้วนะคะตอบ8เลยค่ะ
คือใหม่ที่ อาจจะปั้นหนัง
ต่อไปเรา
ข้อต่อมานะคะ9ลบ6เด็กๆคะ9ลบ6เอาอะไรไว้ในใจคะลูก9ลบ6เอาอะไรไว้ในใจคะ
หกครับ
ถ้าจะไปหัวเนี่ย
เอา หกไว้ในใจครับ
เอา6ไว้ในใจได้เลยค่ะ แล้วทำยังไงต่อคะกำอะไรขึ้นมากำมือขึ้นมา
กำมือ
แล้วนับต่อให้ถึงเลข9ใช่ไหมคะเลยเลข 9ได้ไหมคะ
มา เก้าค รับ
เลย9ได้ไหม
ครับ
เลย 9ได้ไหมคะคุยกันก่อนเด็กๆคะเลย9ได้ไหมคะ
ไม่ ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ไม่
ไม่ได้มา 6แล้ว6แล้วไป
ได้ครับ
ไม่
7
นี่
8 9คำตอบอยู่ที่นิ้วเด็กๆนับซิได้กี่นิ้ว
เก้า
มุก
1 2
เดียว
หนึ่ง
3 คำตอบกี่นิ้วคะ
สองสาม
กี่นิ้วคะ
สามครับ
3ได้3ค่ะ ต่อมานะคะ20ลบ10เด็กๆคะ20ลบ10เอาอะไรไว้ในใจคะ
วันวานแบบขั้นเทพ
20ลบ10เอาอะไรไว้ในใจดีคะลูก
10คร
เก่งัมากค่ะ
บ 10 ครับ
ระเบิด
เอา10ไว้ในใจ แล้วกำมือขึ้นมานับต่อให้ถึงเลข20ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ครับ
10 แลั
ใช่คร บ้
ว
10 แล้ว
10 แล้ว11 12
แล้ว 11
13
2 3
14
4
15 16
5 16
17
17
18
8
9 20
9 20
คำตอบอยู่ที่นิ้วเด็กๆนับซิได้กี่นิ้ว
นิ้ว
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5
6
5 6
7 8 9
7 8 9 10
10 คำตอบคือ
10ครับ
คำตอบคือ10 10มี1กับ0เขียนเลยค่ะ
0มี1กับ0
โอเค ข้อต่อมานะคะ24ลบ 16เด็กๆคะ24ลบ16เอาอะไรไว้ในใจคะ
ค่ะ 24 ลบ 10
เอาอะไรไว้ในใจ
26 ครับ
16 ครับ
เอา16ไว้ในใจเลยค่ะ แล้วกำมือขึ้นมา นับต่อให้ถึงเลข24ใช่ไหมคะ
แล้วครับ
16แล้ว
แล้ว
17
7
18
8
8
19
9
20
9
20
21
1
1
22
2
22
23
23
3
24
24
คำตอบอยู่ที่นิ้วเด็กๆนับซิได้กี่นิ้ว1
ห 1
ง สาม
2 3
สี่
4
ห้า
5
หก เจ็ด
6 7
แปด ทั้งหมดได้กี่นิ้วคะ ได้กี่นิ้วคะ
8ครับ
ได้8 นิ้วค่ะตอบ8มาเลยค่ะ
8 นิ้วครับ
ข้อต่อมานะลูกนะ15ลบ8เด็กๆคะ15ลบ8เอาอะไรไว้ในใจคะลูก เอาอะไรไว้ในใจคะ
เอา8ไว้ที่ใจครับ
เก่งมากค่ะเอา8 ไว้ในใจ
8 ไว้ในใจครับ
แล้วกำมือขึ้นมา นับต่อให้ถึงเลข10อะไรคะ
5ครับ
15นะคะ8แล้ว9
15
10
9
11 12 13
10 11 12 13
14 15
14 15
นับสิคะว่าได้กี่นิ้ว1 2 3
1 2 3
4 5 6
4 5
7
6 7
ได้กี่นิ้วคะ
7 นิ้วครับ
ตอบเท่าไรตอบ 7 นิ้วค่ะ
7 นิ้วครับ
เก่งมาก ใครที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับย้อนดีกว่าค่ะเด็กๆย้อนไปทำหน้า27เด็กๆจะได้มีกันบ้านแค่หน้าเดียวดีไหมดีไหมคะ
ต่อแล้วครับ
ดีไหม ให้เด็กๆเปิดย้อนไปทำหน้า27ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราทำหน้า27พร้อมๆกันก็ได้นะลูกเนาะแล้ว26ไปทำไปเป็นกันบ้านหน้าเดียวโอเคไหมคะลูกเด็กๆจะได้ไม่หนัก
พร้อมครับ
ค่ะ
พร้อมครับแต่ทำแล้ว
โอเคค่ะ
โอ้จริงเปล่า ถ้าทำแล้วถ้างั้น26กับ27ไปเป็นกันบ้านโอเคไหมคะ ถ้าหลายๆคนทำแล้วโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะคะถ้างั้นวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะลูกนะ
เคครับ
เจอกันใหม่
ค่ะ
ในวันไหนคะ
ครับ
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิมเลย 9:40
ครับ
เจอครูอ้อมเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ
ครับ
ถ้าเด็กๆทำกันบ้านเสร็จแล้วเด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้ครูอ้อมดูในไลน์ด้วยโอเคไหมคะ
สัญญาณนะครับ
โอเค ค่ะ
โอเคครับ
การบ้านจะมี2หน้ามีหน้า26กับ27นะคะตกลงไหม
27 ค่ะ โอเค
ตกลงครับบ๊ายบายนะครับ
ค่ะ
เจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆดูแลสุขภาพนะตกลงไหม
บายครับ ครับ
วันนี้
ตกลงครับ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บายครับ
เจอกัน ในพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
ครูอ้อมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ว่าขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
บ๊ายบายครับลูกบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ